สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสกลนคร ดี แอล พี ดับเบิลยู ข่าวประจำสัปดาห์ พบกับดิฉัน นางสาวทิพย์สุดาชัยชนะ เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมคณะทำงาน พิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มีสถานประกอบกิจการนำเสนอผลงานจำนวนสองแห่ง ผลการประเมินผ่านเกณฑ์ทั้งหมด และจะแจ้งผลการประเมินให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทราบต่อไป วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ ให้ความช่วยเหลือลูกจ้างจำนวน สาม คน ซึ่งทำงานแต่ไม่ได้รับค่าจ้างตามกำหนดเวลาที่ตกลงกันไว้กับนายจ้าง จำนวน สองหมื่นสี่พัน บาท พนักงานตรวจแรงงานได้เจรจาให้ความช่วยเหลือลูกจ้างอย่างเร่งด่วน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายจ้างได้ตกลงจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ในส่วนที่เหลือนายจ้างรับว่าจะจ่ายภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมทำบุญตักบาตรในกิจกรรมสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา คณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร ร่วมกับจังหวัดสกลนคร สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสกลนคร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร เป็นผู้จัดกิจกรรม โดยมีนางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา พิธีสวดมนต์ทำวัดเย็นและพิธีเวียนเทียน เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุภารัตน์ สำริดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าอบรมหลักสูตรมาตรฐานแรงงานไทย มลท แปดพันหนึ่ง ขีดสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ช่วยยกระดับการค้าอย่างไร จัดอบรมรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Meeting ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องฝึกอบรมทรัพยากรแรงงาน ชั้น สิบสาม สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรุงเทพ ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการและคณะทำงาน ประสานการขับเคลื่อนและขยายผล โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมภูริทัตโตชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสกลนคร จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวบุญธลิกา พิลมกิจ นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนคร สำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมตรวจและติดตามผลนายจ้างสถานประกอบกิจการ ที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของกรมการจัดหางาน จำนวนทั้งสิ้น สี่ แห่ง ลูกจ้าง ห้าสิบแปด คน ผลการตรวจพบว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพ Coaching Team ในการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ ในสถานประกอบกิจการ เขตสุขภาพที่ แปด เพื่อให้ผู้เข้าประชุมสามารถเป็นทีมพี่เลี้ยง ที่ปรึกษาในจังหวัดในสถานประกอบกิจการ ได้จัดขึ้นโดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ แปด จังหวัดอุดรธานี ณ โรงแรมเจริญโฮเต็ล จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายอุดมศักดิ์วังศรี นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนคร สำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร ร่วมตรวจและติดตามผลนายจ้างสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของกรมจัดหางาน จำนวนทั้งสิ้น สี่ แห่ง ลูกจ้างรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ผลการตรวจปรากฏว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รับคำร้องนายจ้าง ค้างจ่ายค่าจ้างและไม่คืนหลักประกันการทำงานที่เป็นเงินสด รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท พนักงานตรวจแรงงานได้รับคำร้องแล้ว จะได้ดำเนินการตามอำนาจต่อไป ช่วงสร้างการรับรู้ จำนวน เก้า เรื่อง มีผู้รับรู้ทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ทางไลน์ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ทางเฟซ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน และทางเว็บไซต์ แปดร้อยหกสิบสี่ คน สำหรับวันนี้รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้ว สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ย้อนหลังได้ที่ คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ ระเบอ